จอมมารใกล้ตายเลเวล เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด
คำเตือน ช่องนี้อาจมีเนื้อหาที่รุนแรง อาจมีเนื้อหาล่อแหลมบ้าง ฮ่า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 เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ ถ้าชอบก็กดปุ่มใต้คลิปด้วยนะครับ อย่ากด report นะครับ ฮ่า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 ขอบคุณครับ
ไม่จริงใจอย่างนั้นเหรอ เจ้าเคยพบม่อหลีมาก่อนหรือไม่ ข้านั้นเคยพบกับพระมเหสีขององค์ชายองค์ที่สองมาแล้ว แต่ถึงแบบนั้นม่อหลีก็เป็นผู้ที่ชอบเก็บตัวมากเกินไป นางไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นมากมายนัก ไม่ต้องห่วงไปหรอกนะท่านผู้อาวุโส หัวใจของข้าอยู่ที่องค์จักรพรรดิเท่านั้น ข้าไม่คิดที่จะร่วมมือกับเจ้าพวกนั้นอย่างแน่นอน ว้าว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  ข้าไม่คิดมาก่อนเลยนะเนี่ยว่าท่านหญิงหยกจะยอมแพ้ได้ง่ายถึงขนาดนี้ เอ๊ะ เสียงนั่นมัน นั่นมันคือเสียงของเจ้าเชียงอาเฉียนนี่นา เสียงของเจ้าเจียงอาเฉียนข้าจำมันได้เป็นอย่างดี มันเป็นเสียงที่มีเอกลักษณ์ มันเป็นเสียงที่กวนบาทามากๆ <laughs> ท่านผู้อาวุโส เยี่ยนซานนั้นเป็นคนของท่านหญิงหยก ถ้าหากท่านหญิงหยกไม่ได้ให้การสนับสนุนเขา ท่านคิดว่าไอ้เจ้าหมอนั่นมันจะกล้ามากพอที่จะมาขโมยถุงมือไหมยักษ์อย่างนั้นเหรอ ถ้าปล่อยให้นางลอยนวลไป ข้าคิดว่าศาลาจินติงซานจะต้องได้รับความเสื่อมเสียอย่างแน่นอน ข้าชักรู้สึกประหลาดใจกับคำพูดของเจ้าแบบนี้ซะจริงๆ ศาลาจินติงซานเข้าใจเจ้าผิดมาตลอดเลยสินะ ชาวศาลาจินติงซานของพวกเรามักจะใจหนี้กับมันอยู่เสมอ ที่ข้าหมายถึงก็คือ พวกเราแยกแยะระหว่างการทดแทนบุญคุณกับความแค้นได้อย่างชัดเจนเลยล่ะ ท่านผู้อาวุโส ข้าได้เห็นสิ่งที่ท่านสามารถทำได้แล้ว ท่านจะเลือกที่จะทำต่อไปหรือไม่ขอรับ ท่านหญิงหยกเจ้าคะ ทันใดนั้นเอง สีหน้าของท่านหญิงหยกก็ได้มืดมน นางเริ่มปล่อยควันสีม่วงออกมา สัญลักษณ์ดอกบัวที่ดูคุ้นตาก็เริ่มปรากฏขึ้นบนหน้าผากของนาง แม้ว่าจะมีสัญลักษณ์ แต่นางก็ไม่ได้โจมตีอะไรกับคนอื่น สีหน้าของนางในตอนนี้มีแต่จิตสังหาร ไม่จริงใช่ไหม นี่มัน ควันสีม่วงได้ปล่อยกระจายออกมารอบๆอยู่เรื่อยๆ ท่านหญิงเจ็ด ท่านหญิงเจ็ดเจ้าคะ ระวังกันด้วยนะ ควันสีม่วงนี่มันอาจจะมีพิษก็ได้ เหม็นจังเลย อี ในตอนที่ควันสีม่วงปรากฏขึ้นข้าก็คิดว่าท่านหญิงหยกคงจะใช้สุดยอดเวทมนต์คาถาสำหรับการต่อสู้กับพวกเราแล้วซะอีก แต่น่าตกใจจริงๆท่านหญิงหยกกลับหมดสติไปสัญลักษณ์ของดอกบัวบนหน้าผากของนางก็หายไปแล้วด้วยเช่นกัน ท่านหญิงเจ็ด เจ้าเจียงอาเฉียนเจ้ารู้มาตลอดเลยสินะว่าตลอดเวลานางถูกควบคุมมาไว้อยู่ แน่นอนอยู่แล้วแต่ข้าก็แค่ไม่ต้องการที่จะพูดอะไรมากมายนักข้าอยากที่จะเห็นมันกับตาตัวเองมากกว่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญตัวข้านั้นไม่ชอบทำอะไรโดดเด่นถ้าข้าทำแบบนั้นข้าก็จะต้องเป็นที่รู้จักเหมือนกับคนอื่นๆเป็นคนดังนะมันไม่ดีหรอกทำตัวยาก ไอ้เจ้าเจียงอาเฉียนมันไม่ได้เปิดเผยตัวเองว่าเป็นเจ้าชายองค์ที่สามเลยแม้แต่นิดเดียว ทั้งเหล่าคนใช้เหล่าทหารทั้งหลายรวมไปถึงเจ้าหัวหูจริงพวกเขาทั้งหมดก็จำเจียงอาเฉียนไม่ได้ พวกเขาทั้งหมดได้มองเจ้าเจียงอาเฉียนอย่างไร้ความรู้สึกพวกเขาคงจะคิดว่าผู้มาใหม่คนนี้จะต้องเป็นคนจากศาลาจินติงซานของพวกเราแน่ๆมันก็คงจะเป็นแบบนั้นแหละนะเพราะว่าไอ้เจ้าเจียงอาเฉียนมันก็ทำตัวไร้ยางอายอยู่ตลอดเลยนี่นา คารวะท่านผู้อาวุโส นี่เจ้ากำลังจะบอกว่าท่านหญิงหยกของพวกเราถูกควบคุมมาโดยตลอดงั้นเหรอ แน่นอนอยู่แล้ว ท่านหญิงของพวกเจ้านั้นไม่ใช่ผู้ฝึกยุทธนางน่ะเป็นเพียงแค่คนธรรมดาเพียงเท่านั้น สถานที่ที่นางอยู่ก็คือในพระราชวังถ้าหากว่านางสามารถเดินในที่นั่นได้ นางก็จะต้องรับใช้ผู้ที่มีอำนาจสูงสุดในใต้ล่า ถ้าหากข้าเป็นม่อลี ข้าก็คงจะไม่ปล่อยให้โอกาสทองแบบนี้หลุดมือไปหรอก ข้ารู้สึกเหมือนกับว่าหน้าผากของข้ามันมีอะไรอยู่ด้วยเนาะท่านว่าวูจิ้งช่วยเช็คให้ข้าดูหน่อยได้หรือไม่ข้าไม่อยากที่จะถูกควบคุมนะ บ้าเอ้ยเจ้าองครักษ์นี่ข้าจะไปเช็คให้เจ้าได้ยังไงกันตอนนี้ข้ายังกังวลอยู่เลยว่ากลัวข้าจะถูกควบคุมด้วยหรือเปล่า ในเมื่อม่อลีได้ควบคุมท่านหญิงได้แล้วทำไมม่อลีไม่ใช้ท่านหญิงของพวกเจ้าโจมตีพวกเรากันล่ะ เพราะว่าถึงยังไงท้ายที่สุดแล้วนางก็เป็นเพียงแค่หุ่นเชิดเท่านั้น ประการแรก เป็นเพราะว่าม่อลีในตอนนี้กำลังได้รับบาดเจ็บนางจึงไม่สามารถทำแบบนั้นได้ ประการที่สองเวทมนต์คาถาที่ปลดปล่อยออกมาจากหุ่นเชิดนั้นจะมีพลังเพียงแค่หกส่วนเท่านั้นการที่นางเผชิญหน้ากับท่านผู้อาวุโสโดยตรงถ้าหากทำแบบนั้นนางก็คงจะไม่มีทางสามารถเอาชนะได้แน่นอน ไอ้เจ้าคนไร้ยางอายนี่มันทำรู้มากจังเลยแฮะมันพูดสอดแทรกศิษย์พี่ของข้า ข้าควรจะตบปากมันสักทีดีหรือเปล่า
ดังนั้นม่อลีจึงเลือกที่จะถอยกลับไปซะเองดีกว่า เท่านี้นางก็คงจะสามารถฟื้นฟูพลังของตัวเองกลับมาใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งแน่แน่ ม่อลีนั้นเป็นคนที่โหดเหี้ยมไร้ปราณี ข้ารู้สึกสงสัยจริงๆว่าทำไมนางถึงไม่มาเข้าร่วมกับศาลาจินถิงซานซะเลย
นี่มันกำลังจะพูดว่าพวกเราโหดเหี้ยมเหมือนกับม่อลีงั้นเหรอ ข้าควรจะใช้อีโต้นี่สับมันเลยดีไหม
ความรู้สึกนี่จิตสังหารเจตนาข้าทำไมมันถึงได้รุนแรงเช่นนี้ <laughs> ข้าอาจจะพูดให้พวกท่านเข้าใจผิดไปที่ข้าหมายถึงก็คือทำไมนางถึงไม่เลือกเส้นทางของฝ่ายอาธรรมแทนที่จะเลือกเส้นทางแบบนี้เข้าไปอยู่ในพระราชวังกันเนาะ <laughs> เอาเอาเอาแล้วนี่พวกเจ้ายังยืนเฉยอยู่ทำไมกันอีกท่านหญิงของพวกเจ้าเป็นลมไปแล้วนะรีบพาท่านหญิงไปได้แล้ว
เจ้าค่ะทราบแล้วเจ้าค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าน่ะยังไปไหนไม่ได้
เอ๊ะ
อะไรกันเจ้าจะกลับไปที่นั่นเพื่อไปหาม่อลีแล้วกลายเป็นข้ารับใช้ของนางอีกอย่างนั้นเหรอ
เออเออ เรื่องนั้น หลิวเฉิน
อาจารย์นี่มันอะไรกันท่านผู้อาวุโสเรียกข้าด้วยชื่อจริงของข้า ตลอดเวลาข้าไม่เคยทำตัวเป็นจุดเด่นในฐานะองค์ชาย ข้าทำงานให้กับเขาเป็นเพราะว่าข้าถูกบังคับทั้งนั้น ก่อนหน้านี้ข้าก็ยืนอยู่บนยอดเจดีย์ตั้งนานข้าไม่น่าสะเรอทำเป็นรู้มากไม่น่าสะเรอลงมาปากดีขนาดนี้เลยทำไมข้าต้องเข้ามายุ่งเรื่องนี้ด้วยนะ นี่มันไม่ใช่สไตล์ของฉันเลยแม้แต่นิดเดียว เขาคงจะเห็นเรื่องนี้เป็นแค่เรื่องตลก ข้าไม่ชอบบรรยากาศแบบนี้เลยจริงๆแต่ถึงแบบนั้นข้าก็ไม่สามารถทำอะไรได้ ยิ่งไปกว่านั้นคนที่ยืนอยู่ตรงหน้าข้าในตอนนี้ก็คือจอมวายร้ายที่โหดร้ายโหดเหี้ยมอำมหิตที่สุดในโลกแถมยังมีลูกศิษย์จอมวายร้ายอยู่ถึงสามคนที่มีนิสัยโหดเหี้ยมอำมหิตโคตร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 อยู่ข้างหลังข้าด้วยเช่นกัน ถ้าหากตอนนี้ข้าทำอะไรผิดไปล่ะก็ ข้าคิดว่าตัวข้าคงจะถูกสับออกเป็นแปดส่วนอย่างง่ายดายแน่ๆ ท่านผู้อาวุโสท่านผู้อาวุโสขอรับข้ามีนามว่าเจียงอาเฉียนเจียงอาเฉียนเจียงอาเฉียนในโลกยุทธภพไงขอรับ
เจ้าน่ะช่างเป็นคนที่เจ้าเล่ห์ซะจริงๆเลยนะ
ท่านผู้อาวุโส ทั้งหมดนี่คือการร่วมมือกันท่านไม่คิดว่าเรื่องแบบนี้มันจะเป็นผลดีกับพวกเราทั้งคู่หรอกงั้นเหรอ
ข้าไม่คิดเช่นนั้น หลังจากที่ข้าได้คำนวณดูแล้ว ตัวข้าได้ใช้การ์ดกรมผนึกกักขังไปทั้งหมดสามใบในการจับเยี่ยนซาน แม้ว่ามันจะเป็นการ์ดที่ตัวข้ามีอยู่แล้ว แต่ถึงแบบนั้นราคาการ์ดในการซื้อครั้งต่อไปก็เพิ่มขึ้นมาแล้วด้วย พลังวรยุทธ์ของเยี่ยนซานอยู่ในขั้นเสินถึงเท่านั้น การที่ข้าจับเยี่ยนซานได้ไม่ได้ทำให้ข้าได้รับแต้มบุญกลับมาเลยสักนิด ในสถานการณ์นี้ การที่ข้าเสียแต้มบุญไปโดยเปล่าประโยชน์ ถือว่าเป็นความเสียหายที่ยิ่งใหญ่สำหรับตัวข้าเลยก็ว่าได้
เรื่องในวันนี้ท่านไม่สามารถที่จะตำหนิข้าได้หรอกนะขอรับ ถ้าหากท่านต้องการที่จะตำหนิใครสักคน ท่านก็ควรตำหนิศิษย์คนที่เจ็ดของท่านอย่างซืออูหยา เขานั่นแหละเป็นผู้ที่สร้างเรื่องทั้งหมดจากเงามืด
สิ่งที่ข้ารู้มีเพียงเจ้าที่เรียกข้ามาที่แห่งนี้
ฮ่า ไม่ว่ายังไงตัวข้าก็คงจะเป็นคนผิดเต็มๆเรื่องนี้อยู่แล้วสินะ ท่านผู้อาวุโสข้ามีอะไรบางอย่างที่อาจจะทำให้ท่านรู้สึกดีขึ้นได้
เรื่องอะไรกันล่ะ
หัวหูจริง ตอนแรกข้าวางแผนจะพาเจ้าออกจากพระราชสำนัก ก็เพื่อที่จะให้เจ้านั้นได้ไขว่คว้าอิสรภาพเป็นของตัวเอง แต่ว่าในตอนนี้ข้าจะให้เจ้าได้เลือกเดินในเส้นทางที่สดใสยิ่งกว่านั้น
ฮะ
เจ้าจงเข้าร่วมกับศาลาจินถิงซานกับพวกเขาเลยซะสิ
ข้าไม่ได้จะดูถูกดูแคลนอะไรนางหรอกนะ แต่ทักษะที่นางมีในตอนนี้ นางก็ไม่ได้ต่างอะไรกับสาวกคนงานทั่วไปในศาลาจินถิงซานที่มีอยู่แล้ว แม้แต่โจจี้เฟิงเองก็ยังเก่งกาจกว่านางด้วยซ้ำไป น้อย เจ้าหมอนี่ ตัวข้านั้นได้รับการฝึกฝนอยู่ที่สำนักหลัวมาตั้งแต่เด็ก ข้าไม่ชอบการใช้ดาบ การใช้กระบี่ หรือแม้แต่การใช้เพลงหมัด ตัวข้านั้นได้ตกหลุมรักกับการใช้ธนูอย่างตอนตัวไม่ขึ้น นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ข้าก็ไม่สามารถที่จะหยุดใช้ธนูได้อีกต่อไป หลังจากนั้นข้าก็ได้กลายเป็นสามเทพแห่งมือธนู หลังจากที่ข้าออกจากสำนักหลัว ข้าก็ได้เข้าร่วมกับทางพระราชสำนัก ข้าได้รับใช้พระราชสำนักตั้งแต่นั้นจนถึงตอนนี้ จนในที่สุดข้าก็ได้กลายเป็นหนึ่งในสามมือธนูที่เก่งกาจที่สุดในเมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์ แต่เป็นเพราะว่าตัวข้านั้นยังเด็กเกินไป ข้าไม่ได้มีประสบการณ์หรือแม้แต่ยุทธวิธีในการต่อสู้กับศัตรูในแนวหน้ามาก่อน นั่นคือสาเหตุที่ทำให้ข้ากลายเป็นเทพแห่งมือธนูลำดับที่สามในเมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์เพียงเท่านั้น ฝีมือของข้าเทียบได้กับสาวกคนงานอย่างนั้นเหรอ ไม่มีทาง
พรุ่งนี้มีต่อนักขอรับ ทั้งเรื่องประสบการณ์โลกอนาคตหนึ่งหมื่นปีในตอนเช้า และเรื่องจอมมารใกล้ตายเลเวล เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าสิบเก้า ในตอนบ่าย วันนี้ข้าขอตัวไปพากเรื่องการกลับมาของฮีโร่ก่อน ลืมพากไม่รู้ทันหรือเปล่าเนี่ย
สนับสนุนค่าแปลขยะแก้เจ็บคอบรูเนตศูนย์ แปด สอง หก สี่ เจ็ด สอง เจ็ด เจ็ด แปด ขอบคุณมากนะขอรับ